สวัสดีค่ะ เรามาเจอกันใหม่นี้นะคะกับ คลิปพาชมไร่นะคะ คุณสมชายและคุณสมแดงนะคะ เริ่มมีเสียงหุ้ยอากาศมันร้อน เดี๋ยวเราพาชมกันดีกว่าว่าไร่คุณพ่อมีอะไรกันบ้าง ใช่ไหมคะน้องแองเจิล
ค่ะ
เราไปก
อารมณ์ดีอยู่คนเดียวเลยนะเนี่ย
ันมาแล้วค่ะพื้นที่เล็กๆ แต่มีหลายต้น หลายอย่างต้องบอกหลายอย่างไม่ใช่หลายต้นต้นแบบทุกอย่างแต่อย่างละนิดหน่อย
แต่ว่าไม่
อันนี้คือต้น
มังคุด
มังคุดเห็นลูกไหมเห็นบ้างมากันค่ะแองเจิลมาแล้วมาดูต้นมังคุดกันมีลูกติดปีนี้เริ่มมีติดบ้างแล้วค่ะแต่ก็
เห็น
ใบจะเยอะ
ดิบหมดเลย
ยังไม่สุกเห็นลูกไหมคะ มันสูงไปนะมีบ้างอะแต่ไม่เยอะแต่ก็
แล้วก็มีเอ้ยแม่สีม่วง
เขาก็ ไหนคะอ๋ออันเนี้ยเหรอยังไม่สุก
ไม่ใช่นี่
ไหนคะ ไหนไหนไหนแองเจิลไหนไหนไหนคะ ว้าว is สามของ is นะ
ไม่รู้
ถามคุณตาเด็ดได้ไหม
แล้วแม่ลองเด็ดออกมาก่อนสิลูกสีม่วงสดสีชมพู
มี ลูกแล้วนี่ดูสิ เห็นไหมคะเห็นไหมคะแองเจิล กับแม่ถ่ายแองเจิลชี้ไหม
นี่ค่ะ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวแม่กลับกล้องให้น้องก่อน ว้าวเดี๋ยวเราจะเทคลงมานี่ค่ะมีแค่ต้นสองต้นแต่ก็มีลูกให้เขากินได้เนาะ
นะคะเอามาลูกหนึ่งได้แล้วอีกลูกหนึ่งเอามาไม่ได้ค่ะ
ถ่าย
เพราะว่ามันสูงค่ะ
ไม่ถ่ายหรอ
ขนาดตัวแม่ของหนูยังยกไม่ขึ้นแล้วอ้าวได้แล้ว
That we have มังคุด
กินได้เปล่ากินได้เปล่า
กินได้แต่เดี๋ยวก่อนนะเราจะไปดูต้นอื่นกันต่อว่ามีอะไรบ้างในไร่เรา
ว้าววันล่า
นอกจากมี เมื่อกี้เราเก็บมังคุดแล้วเนาะดูวันนี้ผลผลิตที่เราได้
มังคุด สับปะรด
สับปะรดห้วยมุ่นค่ะวันนี้เดี๋ยวเราคงจะต้องไปไลฟ์ขายให้คุณยายกันใช่ไหมคะแล้วก็
ยังไม่พอขนุนด้วยลูกเบลเลอร์เลย
วันนี้ขนุน ใหญ่มาก big size big size เนาะ
big size สองลูก
Big size 2 ลูกอ่ะเดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นกันเนาะไปแองเจิลเราไป
เอาสั่งกันมาสั่งกันมา
เราไปเดินเที่ยวกัน
เงาะเต็มไปหมดเลย
เห็นไหมคะนี่
ตั้งใจมาหาเงาะนะคะ
แต่สรุปกินได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ยังเขียวว้ายว้ายว้ายได้แล้วค่ะแองเจิลเดี๋ยวนะคะ
ยัง
มามาเห็นวันแล้ว
เจอแล้วค่ะ
นี
สีแด่ ง นี่นี่นี่
นี่อันนี้มันจะต้องเป็นสีเรื่อยๆแบบนี้ถึงจะทานได้
นู่นค่ะนู่นนู่นนู่น
ไหนอันนี้ได้
นี่ไง
อ๋อมีสีแดงเดี๋ยวคุณแม่หยิบให้ค่ะแป๊บนะคะ
นะคะ
คุณแม่ต้องใช้ความสามารถอุ้ยมีสีแดง2 ลูกค่ะ เดี๋ยวนะคะ
นี่นะคะ แล้วก็มีผักบุ้งค่ะ
เอาผักบุ้งก็ไม่ทิ้งไง คือของโปรดไงคะ
กิน กินค่ะนี่อยู่ที่มืออยู่เลยค่ะ
คือผักบุ้ง
นี
ก็จะไม่ทิ้งเงาะก็จะเอา
่
ว้าวนี่เรามีเงาะด้วยวันนี้จากไร่
นี่ลูกแดงๆ ถ่ายรูปแค่เอาไม่ใช่
คุณสมชายกับคุณสมแดงนี่ยังมีอีกนะคะ
แดงได้ใจค่ะมาอยู่ที่ต้นเงาะอีกต้นหนึ่งแล้วค่ะ
รออยากกินแต่มันก็ยังออกสุกไม่เท่าไหร่นะคะนี่ก็เริ่มมีให้เราเก็บแล้วเดี๋ยวเราลองมาเก็บกันนะคะ เรามาไล่เก็บกันต่อดีกว่า
นะคะ นี่นะคะ คือตอนนี้กำลังจะ เอาเงาะแต่เกิดว่าเงาะนั่น อยู่สูงเกินไป แล้วพอดีไม่มีไม้นะคะก็เลยต้องหาไม้ สอยมะม่วงมาสอยเงาะแทน ลูกนี่แบบว่าแดง ดูน่ากินมากเลยค่ะ แต่ว่ามันมีประมาณ2ลูกนะคะไม่โอเคเลย สอยกี่ทีก็ไม่ยอมหล่นนะคะ โมโหแล้วค่ะ สอยยากมากๆค่ะ นั่นๆๆเห็นไหมคะเห็นไหมคะ เออ อืมอืมอืม อืม เออ เออ กะว่าจะไม่หลุดเลยมั้งคะ อีทีนี้อ้าว สวยงามค่ะ ก็ สวยมากๆค่ะ สวยงามจริงๆ ได้แล้วนะคะ นี่นะแม่สั่งให้เก็บนี่อยู่นี่สวยงามค่ะ
เข้ามาข้างใน
ลูกที่ต้องเจอยุงตอมหัว
ยุงเยอะมาก มาเจออีกต้นหนึ่ง อันนี้เขาเรียกว่าต้นลำไยค่ะมีอยู่ต้นเดียวนี่แหละ เริ่มติดลูกด้านบนแต่ก็ยัง ไม่สุกนะมองแล้วใช่ไหมคะยังกินไม่ได้
เลี้ยวเลี้ยวก็ไม่มีทาง
ยังกินไม่ได้ค่ะ แต่ก็มีต้นลำไย
ที่สวยงาม
ที่สวยงามของเราติดลูกด้วยปีนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูต้นมะไฟกันไหมเอ่ย นี่ก็ต้นมะไฟนะ แต่มันยังไม่ติดลูกข้างบนดูสูงมาก ดูกัน
พวง
แสดงสวยไหมมะไฟสวยไหม
สวยค่ะ
สวยไหมคะดูแล้วน่ากินไหมเดี๋ยวจะเปิดให้ดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น ดูนะนี่ลูกมะไฟ
เป็นความโชคดีอย่างหนึ่งที่ด้านในไม่มีอะไรเลยนะคะ
ไม่มีเนื้อ เอาไว้ถ่ายรูปสวยๆได้อย่างเดียวไม่รู้เหมือนกันว่าคุณแม่ปลูกยังไงนี่เป็นพวงแบบนี้เลยเนี่ยเด็ดมาหนึ่งลูกเดี๋ยวโชว์อีกหนึ่งครั้ง
เดี๋ยวลองหาลูกใหญ่ๆดูแล้วกันนะคะ เอ้ยลูกนี้ก็ใหญ่กลมน่ารัก
แต่ถามมีเนื้อไหมไม่มีค่ะ
อ่ะแม่ลองแกะนี้นะคะลูกนี้
มีไหม
ดูเหมือนฟักทองยังไงก็ไม่รู้เลยค่ะ
ไม่เหมือนฟักทองเลยค่ะมีไหมมีเนื้อไหมเดี๋ยวลองเช็คก่อนนะ
โอ้แกะยาก
อ๋อ my god cannot no ฮะ
ไม่มีเนื้อค่ะ สรุปง่ายๆก็คือเอาไว้ถ่ายรูปอย่างเดียวค่ะ สวยงาม
สวยๆค่ะโพสสวยๆ
เรายังไม่รู้เลยนะคะปลูกไงก็ไม่รู้
นี่นะนี่อันนี้น่าจะมี อันนี้น่าจะมีอยู่
น่าจะมีนะคะ ลองดูก่อน
Oh my god โอเค
Oh my god ไม่มีเลย นี่ลอง ปึ๊บ นี่ ไม่มีเนื้อแม้แต่นิดเดียวค่ะ
หนูยาวไปไหม
แกะได้ค่ะ
หนูยาว
แล้วก็ถ่ายรูปได้สวยค่ะ
หนูยาวไปแล้วหนูยาว
นะคะ เจอลูกที่น่าจะมีเนื้อค่ะ
อุ้ย
อู้
หล่นใส่หัวฉันอะ
อ่ะ ไหนลองแกะแม่ แกะโชว์ดิ มีเนื้อเปล่า
ทั้งต้น มีอันนี้รู้อยู่
อ่ะไหนลองแกะดูก่อน เพื่อความมั่นใจของทุกท่าน มีเนื้อแต่เนื้อจะเน่าไปนิดนึงนะคะ
มันนานมันนานแล้วไงคะมันโดนฝนด้วยแหละเมื่อวานน่าจะเป็นฝนแรกเพิ่งตกมันก็เลยจะ
เน่าหมดเลยค่ะ
นี่อันนี้ทานได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
ก็จะใสๆ
น่าจะไม่รอดนะ แม่ลองแกะให้ดู
โอเค
ชัดๆ โชว์
อันนี้ได้นะ
โอ้อันนี้ได้ค่ะ แต่หนูไม่กินค่ะ
โอเค
อ่ะแม่กิน เปรี้ยวไหม
<laughs>
หวาน
หวาน หันไปหันมาจากต้นมะไฟ
เฮ้ย
เหลือบมาเห็นโอ้โห
หน่อไม้
นี่เลยหน่อไม้ เอาไหมเนาะต้องถามคุณยายก่อนว่าวันนี้คุณยายอุ้ยออกใหม่ๆหลายหน่อเลยอะค่ะเนี่ย หักไปนี่
จะไม่หมดเลย
ต้มได้หลายหม้อเลยแหละ นี่ก็อาหารพื้นบ้านค่ะ วันนี้ก็พามาชมไร่คุณตาเจอกันคลิปหน้านะคะ แม่ไอซ์กับน้องแอ็งเจิ้ลพาทัวร์ค่ะ